อ๋อ
อันมีหมากสุกกับหมากบ่สุกอ้ายเพิ่งเอามา
หน่วยใหญ่ขนาดเนาะ สบายดี อ่าปอกขายสดแล้วเนาะ
เออ
ทงเท่าไรพ่อ
สดเลยถุงละยี่สิบห้า
ทงสาวห้าพันกีบอ๋อเป็นฮอดงูสิง ตายแล้วบ่น้อง ยังบ่ยังตีงอยู่ จานเท่าไรนี่ จานห้าสิบพัน อ๋อผักหวานก็มีพี่น้องเลย อ๋อโธ่ อ๋อถูกงามขนาดเนาะไข่มดแดงเจ้าเนี่ย จั๊กจั่นก็มีเหรออ๋อโธ่ นี่ สบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนเดินทางมาฮอดบ้านหลักสามสิบห้า เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาและลงไปเลาะแถวตลาดดงหมากไฟ เมืองไซภูทอง บ้านหลักสามสิบห้าเป็นเขตจุดซุมพี่น้องเขตพัฒนา เจริญได้บ้านนี่นะ สิมีทางสามแยกเนาะแยกหนึ่งฝ่ายบริเซโนขึ้นเวียงจันทน์แยกหนึ่งแม่นเข้า ทาง นครไกรสอนพระวิหาร หรือว่าเข้าทางเทศบาลแขวงสะหวันนะเขต บ้านหลักสามสิบห้าจะว่าเป็นบ้านใหญ่ บ้านเก่าบ้านดั้งเดิม มีปั๊มน้ำมันปตท มีตลาดใหญ่พี่น้องเลย แล้วก็ พิเศษนะ เพิ่นจะขาย ปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่แซ่บ แบบปิ้งไก่เซโน่แหละพี่น้องเลย หลักสามสิบห้าขึ้นกับเมืองจำพร ไปแวะปั๊มน้ำมันปตทจักหน่อยก่อนไปพักเศร้าเมื่อย เดี๋ยวจึงเดินทางต่อ อากาศวันนี้โคตรร้อนอบอ้าวเลยพี่น้อง อ๋อโธ่ น่าจะพอแล้ว สามสิบห้าองศา หรือว่าสี่สิบปจักร้อนสุดๆเลยเนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่ลาวแล้วอากาศก็เริ่มร้อน ฤดูหนาวก็เริ่มสิหมดไป บ้านหลักสามสิบห้าพี่น้องเลย สองภาคทางก็สิมีห้างห้านเนาะห้านอาหาร ห้านขายปิ้งไก่ห้านตำ เป็นจุดนัดพบเป็น บ่อนพักรถเนาะ ของคนที่เดินทางไปมา ขึ้นเหนือลงใต้เขาเจ้าก็สิมาแวะกินข้าวอยู่นี่พี่น้อง โอ้งานหลายมานี่ งานบุญงานดอง หลายอะไรเนี่ย แต่นี้ไปหาตลาดดงกับบ่ไกลพี่น้องเอ้ย น่าจะสิบกว่ากิโลเมตรนี่แหละ ไปเบิ่งอาหารการกินระยะนี้ว่า เพิ่นสิมีหยังขายแน่เนาะอาหารฤดูแล้ง บ่าวสอนเลาะตลาดแลงเซโนวานี้เอ่อมี ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเอ้ย ผักหวาน มีอึ่งพร้อมอึ่งยาง เพราะว่าสองสามมื้อผ่านมาฝนตก ฝนตกห้ำดอกมะม่วง อึ่งก็เลยออก โอเคเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกันอยู่ที่ ตลาดดงหมากไฟกันเลยเนาะ ฮอดบ้านดงหมากไฟแล้วพี่น้องไง สองภาคทางเพิ่นก็สิขายหมากไม้ขายหมากมี่เนาะ ขายอย่างน้อมันก่อน บายดี อ๋อถุงหมากมี่ใหญ่ สุกแล้วบ่นี่
อันมีหมากซุกกับหมากบ่ซุกอ้ายเพิ่งเอามา
อ๋อ ใหญ่ๆขนาดเนาะ อันนี้บ้านดงหมากไฟบ่
ฮะ
บ้านดงหมากไฟบ่
อ๋ออันนี้บ้านอาเตย
ยังยังเป็นหน้าเตยอยู่เนาะ
โดย
โอ้ดงหมากไฟอยู่พุ่น
น้องพาอยู่พูน
โอ้อันนี้ บ้านหน้าเตย หมักมี่ใหญ่ขนาดป้าทุ กำลังที่สุก มีตัวสุกตัวดิบเนาะ
โดยแม่
ตัวนี้ยังบ่สุก เอ้ายังบ่สุกจักหน่วย
นี่ตัวสุก
โอ้ตัวสุกอยู่พุ่น
ตัวสุกอยู่ทางนี้
ขายอันเท่าไหร่น้อง
อันแพ็คสิบห้าอ้าย
แพ็คสิบห้าพัน
โดย
โอ้ มีไดโนเสาร์พร้อมเนาะ
<laughs>
<laughs> ไดโนเสาร์น้อย อันนี้ฮ้านน้องหยังนี่
น้องเสิร์ช
น้องเสิร์ช
มาซื้อซอยนี่เด้อ
บ้านนาเตย
โดย
เมืองไซ เมืองจำพรบ่
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ฟากนี่เป็น บ่แม่นไซภูทองบ่
อันนี้ที่จริงก็เป็นเป็นเป็นภาคเป็นเมืองไชภูทองแต่หากยังบ่ได้ขึ้นซ้ำนะ
อ๋อ แต่ว่าเป็นบ้านนาเตยเนาะอ๋อ ขายโดนแล้วบ่
ขายโดนแล้วขายหลายปีแล้ว
อ๋อนี่มีน้ำผึ้งพร้อมของแท้บ่นี่
โดยของแท้
ของแท้ตุกเท่าไหร่นี่
แสนซาว
ตุกแสนซาวโอ้ ของแท้อีหลีซะอันนี้ขี้มิ้นเนาะ
โดย
ขี้มิ้นใหญ่ขนาดนี้
มันจะกบกล่องกันเด้อ
อันนี้ อันนี้ขายเป็นเครื่องหน่วยแบบนี้บ่
โดยขายเครื่องน้อยก็ขาย
อ๋อเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบ ตัวนี้ละสิบห้าเนาะ
อืม
อันนี้ก็ขายเป็นถุงเลยบ่เนี่ย
โดยอันนี้ขาย
หมดนี่เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบพันป้าบ่ฮอดซาวโตคนบ่นี่ ฮอดบ่
น่าสิฮอด
ยัดกายเอาว่านะ
ประมาณซาวปลาย
ไปหาเองบ่
แม่น
ป้า ผู้สาวไปหาของกระป๋อมเองไง <laughs> ยังเป็นๆอยู่เนาะ ขายมักเพชรพร้อม มักเพชรไปหามาบ่หรือปลูกเอง
ปลูกเอง
ปลูกเองโอ้เก่งขนาด อันนี้เท่าไหร่อันนี้
อันนั้นสิบห้าพัน
สิบห้าพันเนาะ เจ้าของเดียวกันบ่นี่
พอละเจ้า
คนละเจ้าเนาะโอ้ยบักมี่หน่วยบักใหญ่ เอาพี่น้องเฮาเนาะผู้ใดไกลไปไกลมา ทางบ้านนาเตยเนาะเมืองจำพร มาอุดหนุนพี่น้องเฮาได้เนาะโดยเฉพาะแม่นฮ้านน้อง ฮ้านน้องเสิร์ชเพิ่นขายมักมี่ขาย ไดโนเสาร์นี่ อันนึง เอาไปซิมเบิ่งหวานอยู่บ่
หวานสองแพ็คเก้าหาก็ได้
หวานอยู่เนาะ ฮะสองแพ็คซาวห้า
โดย
โอ้ลดให้บ่
โดย
เอาแพ็คนึง <laughs> เอาไปซิมเบิ่งเนาะ
ขอบใจเด้อ
น้องเสิร์ชฮ้านน้องเสิร์ชอันนั้นน้องสาวเจ้าบ่
แม่น
คือบ่คือกันวะ
<laughs>
คนละพ่อคนละแม่อ๋อบ่แม่นอัน
เด้เฮือนเพื่อน
เฮือนอยู่นี่
แม่
อืม
เฮือนเขาก็อยู่พู้น
โดยโดยอันนี้บางมีอยู่บ้านเฮาบ่นี่
แม่นอ้าย
ปาโธ่
มีบ้านเฮา
หน่วยใหญ่เอิ้นพันธุ์หยังนี่มีพันธุ์หยัง
พันมาเลย
พันธุ์มาเล
โดย
โอ้หมักหมักมีพันธุ์มาเลหน่วยใหญ่ขนาดขอบใจเด้อขอบใจน้องเสิร์ชพี่น้องเฮาผู้ใดกาไปไกลมากก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะตั้งอยู่เส้นทางแคมเส้นทางเลขที่สิบสาม
แม่
ฝากเพื่อนนั้นก็มีฝากเพื่อนนั้นก็มีคือกันอยู่เทิงตลาดดงหมากไฟประมาณจากลักนี่สามลักบ่
แม่แม่
ประมาณสองสามลักเนาะมาอุดหนุนน้องเพิ่นได้เนาะแม่ค้าก็งามน่าฮักพร้อม
โอ้ยขอบใจ
โสดอยู่บ่แม่ค้านี่
โสดโสด
สังโสดอยู่เนาะโอ้ยังบ่ทันมีครอบครัวระวังแฟนมาเบิ่งเด้อ
ฮ้อนเด้
ขอบใจเด้อน้องเด้อขอบใจขอบใจโดยแวะอุดหนุนน้องสาว <laughs> เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยคันสิซื้อหมากใหญ่ก็มันหลายโพดเอาเมื่อบ่ได้เนาะถ้าบ่มีรถใหญ่ซื้อเล็กซื้อย่อยไปแหละพี่น้องเอ้ยไปต่ออยู่ที่ตลาดดงหมากไฟพี่น้องบ่าวสอนคิดว่าแถวนี้เป็นบ้านดงหมากไฟยังบ่แม่นเทื่อเนาะยังเป็นบ้านนาเตยเมืองจับพรอ๋อตลาดดงหมากไฟแล้วพี่น้องตลาดอยู่เบื้องขวามือจะมีป้ายบอกเนาะตลาดสินค้ากสิกรรมเมืองไชภูทองตลาดดงหมากไฟพี่น้องเอ้ยไปแวะเบิ่งอาหารการกินเนาะว่าสิมีหยังแน่ระยะนี้อืมมีหมักตาลพี่น้องเอ้ยขายหมักตาลนะฮะอ่าหมักตาลพี่น้องหมักตาลอ่อนเนาะเป็นปอกขายสดๆเลยมาฮอดเมืองไชภูทองสัญลักษณ์ก็คือหมักตาลพี่น้องหมักตาลบายดีอ่าปอกขายสดเลยเนาะ
เออ
ทงเท่าไรพ่อ
สดเลยถุงละเศร้าหา
ทงสาวห้าพันกีบเนาะอ๋อเป็นปอกขายสดๆเลยตลาดดงหมากไฟโอ้ยามยามนี้เนาะเป็นยามหมักตาลอ่อนฮะ
เออยามนี้แหละ
เอามาทางทัดโพนบ่พ่อ
ตั้งตั้ง
ทางบักทางชูยพอดอก
แล้วก็มองแย่งเลยแถวคลอง
ทางสุยทางจำพรผู้แก้งก้อผู้
เออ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 
โอ้ทางพุ่นก็มีเนาะ
ไก่แต่มีได้ตานเถอะ
อืมก็คือว่ามันจะทางกันทัดโพนนะ
มีคือกันทางลงเมืองเบิดตาน
สดๆเลยเนี่ยถงสาวห้าพันกีบมาขายคู่มือบ่พ่อ
ขายถุงมือ
พอได้ขายอยู่เนาะ
เบิดแล้วไปเอาเออเบิดแล้วไปเอาเบิดแล้วไปเอาสั่นเลย
นี่ ตาลอ่อน
ขายอยู่
คักคักคัก ผู้ใดมาเลาะทางตลาดดงก็มาอุดหนุนพ่อเพิ่นได้เนาะ มักตาลสด <laughs> ตาลอ่อน
ตาลอ่อนตาลชุด
คักๆปอกสดๆเลย ตลาดดงหมากไฟ ดง โอ้แม่นหยังน้อนี่สาว โอ้เกลือ
จะต้มมาเลย
เกลือธรรมชาติเนาะ ฟ้าเพิ่นใส่กระท้อเลย
โดย
กระท้อเท่าไหร่เนี่ย
เอาโทรหาทิ
ห้าสิบพัน อันนี้เนาะ นี่เกลือธรรมชาติ บ่ได้ผ่านโรงงานแม่นหรอวะ นี่
ต้มเอง
เกลือต้มแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ตลาดดงมีเด้อเนาะ ผู้ใดมาเลาะมาเที่ยวมาอุดหนุนเพิ่นได้ อ๋อหมักเพชร น้ำผึ้งก็มีนี่ ปาโธ่ น้ำผึ้งสดๆเลย น้ำผึ้งเดือนเดือนสามเนาะ เดือนสี่ อาหารธรรมชาติหอย
บ่ได้บ่ได้ซื้อซะหวาน
สบายดี หอยหยังเนาะเอ้ยนี่
หอยหอยเดือ
หอยเดือ อืม จานเท่าไหร่นี่
ปานนี้ปานนี้รีบหัวมีหนักสีตาหัวห้อยคุย
จานจักพันนี่
หาสิบ
จานห้าสิบพัน โอ้ทรงสิแซ่บเนาะ
อ่า
เฮาก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
อ่าบ่ไปลองมาจากจาน
ยังสิเดินทางอยู่ แมงดาตัวจักพันนี่
ตัวละสิบแมงดา
โอ้ ตัวละสิบพัน อันนี้ก็หายากเนาะ แนวหายาก
เออหายากได้ตัวนี้หายาก
ตลาดสวรรค์ไซหั่นตัวสิบเอ็ดพันได้เขาขายฮะ
บ่
เขากำไรพันหนึ่งเขาว่าฮะ
เออ
แมงดาซ้ำกันนี่แหละ
อ่า
โอ้คัก
ปัญหาว่าตลาดที่ข่อยแพงเนาะโอ้ยบ่แพง
ๆ มักม่วงอ่อนก็มีนี่ เพิ่นขายอาหารธรรมชาติเนาะ มีทั้งเครื่องจักสาน จกเสียมมีหมด อ๋อ เป็นฮอดงูสิงนี่ ตายแล้วบ่น้อง ยังบ่ ยังตีงอยู่ กลายเป็นเป็นธงเลยบ่นี่ ธงเท่าไหร่นี่
สี่แสน
แสนกีบ อ๋อ งูสิงนี่ ตายที่ยังเนาะ จานเท่าไหร่นี่
หาทิป
จานห้าสิบพัน หอยเดือเนาะ อืม เป็นแบบนี้ อ๋อ ผักหวานก็มีพี่น้องนี่ ผักหวานเขียดแห้ง
เอาบ่ละบ่าวบ่
จักจั่น
จักจันบ่ห้าสิบบ่
จักจั่น บดนี่ห้าสิบพัน
นี่
โอ้ ห้าสิบพัน อันนั้นเด้ผักน้ำนมเด้
อันนี้นะสิบพันก็ได้
สิบพัน
ต่อเดียวนี่เอาบ่เอาขาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
ยังอันเดียวเลย ปลาเด้อไก่ปลาเด้อ ใส่ได้เพชรสิบพัน
หมักมอน ผักเพชร
อืมสิบพันกีบ
เอาอย่างเนาะน้ำน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
น้ำตาลนะเป็นตัวนี้นะสามสิบละบาท
บ่ตัวอยู่จานฮะ
ในจานเช้าหาเช้าพันก็ได้
สามพันอ๋อเรืออันเดียว
อามามาเช้าเนี่ยหลายมันเบิดแล้วมันเหลือเดียวนี่
เท่าไหร่ก็ สิบพัน
แม่น
สิบพันเครื่องจักสานก็มีเขียงก็มีนี่ป๊าดโตคักคัก
ไอ้เงินดอง
อันนี้เขียด
เขาบอกบอกป้าจะพอเอาบ่บักละมุด
ไปก้านเมื่อคืนนี่บ่
เออได้มาคืนนี่
ป๊าดโตเขียดเพชรมาแข้งมากระบกน้ำตาลก้อนนี่
ของธรรมชาติ
ของเมืองไซภูทอง
พอละบ่บักเพชรนะ
ขั่วดักแด้
ตัวใหญ่ใช่
จิ้งหรีดก็มีนี่แมงแคง
กลาง
อันนี้แหละเบิ่งเงินก่อน
จกเสียมมีดผ้าหวดก็มีเนาะกระบุงกระตาทิพเข่ามีหมดเลยโอ้ไข่มดแดงก็มีป๊าดโถ่ป๊าดงามขนาดนั้นไข่มดแดงเจ้าเนี่ย
ก็เอาออกมาเอาตัวแน่
งามเลยจานเท่าไหร่นี่
เก้าหาพันกีบ
จานสามพันสามห้า
เออ
จานสามห้าพันกีบเนาะ
สามอันหาทิพก็ได้
อันนี้ห้านแม่อย่างเนาะ
ห้านแม่เพื่อง
เป็นขายไข่มดแดงนี่
เออขายไข่หมูแดงขายบักเพชร
กระติบเข่าเป็นหยังกับแม่นห้านเจ้าบ่
บ่ห่านนั่งตาย้
โอ โดยจักรจันทร์ก็มีเหรอป๊าดโธ่
เออมีเอาช่วยแม่แน่
นี่
หาสิบพันกีบ
ถุงห้าสิบพันมีแล้วมีแล้วจักรจันทร์นะป๊าหลายขนาดแกนมะขามก็มีบัดนี้โอ้นี่ทอดจักรจันทร์นี่จานเท่าไรทอดจักรจันทร์นี่
จานสาวพันสามจานหาสิบ
สามพัน อืมก็บ่แพงเนาะจานสามพันทอดแมงแคงดักแด้มีหมดถั่วดินมักสตอรี่มักสตรอเบอรี่ก็มีเนาะไข่นกกระทามักองุ่นมักกะทันก็มีส้มโอก็มีเนาะโอ้ยามนี้ก็มีส้มโอเนาะ
มี
โอ้แคนตาลูปบ่นี่
แม่น
โลจักจักสิบเอามาขายอยู่พี่
โลหนึ่งสามสิบ
โอ้โลสามสิบมาจากบ้านห้วยบ่
แม่น
สามสิบพันอันนี้มาอย่างก็ลืมละ
ก็ค่ะเกาลัด
กอลัดเกาลัดอ่าเกาลัดแม่นบอกมะกอฮะอันเดียวกันบ่ใหญ่
เกาลัด บ้านเฮาเอิ้นมะกอแม่นอันเดียวกันกินคล้ายๆกัน
เอ อ เกาลัดเอามาจากไทยมาจากมาจากเวียดหรือว่าอยู่ลาวเฮา
มาแต่เหนือมาแต่เหนือ
ปลูกอยู่ลาวเฮาบ่นี่
แม่น
โอ้คิดว่ามาจากต่างประเทศเหรอเกาลัดมะกอ หัวผักบัวก็มีเนาะโอ้หนังเค็ม ทอดจั๊กจั่นทอดตั๊กแตนจานเท่าไหร่สาว
เก้า
จานสาวพัน
สามจานหาสิบ
พอได้ขายอยู่บ่ขายอยู่เนาะโอ้ลูกก็อยากนอนว่ะ <laughs> กำลังเป็นตาแพงเนาะส้มก็มีมักม่วงมักมี่เครื่องจักสานมีโอมีขันมีอันครกมีกระต่าเนี่ยงามขนาดบรรยากาศตลาดดงหมากไฟตาลตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสุดยอดผงเสาห้าพันไปเด้อลูกให้แม่หน่อยเด้อมักทั่วครับอันมักมี่มักมี่เฮาซื้ออยู่เทิงนี่เอาตอนเจ้ามาเที่ยวโดยโดยกลับก่อนแม่โอ้ยได้ละได้ละบ่เป็นหยัง
ดีมีแฮงเด้ อหมันเยอะ
แม่ไปเอามักอัน
มายามแม่เลยเลยเด้อลูกเด้อ
โดยโดยโดยเพิ่นจะเอามักตาลให้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาเอาตอนเจ้าเมื่อก่อนที่นี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศตลาดดงหมากไฟพี่น้องเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตระยะนี้อาหารการกินหลายโดยเฉพาะเป็นไข่มดแดงผักหวานกบเขียดไข่เอ่ออะไรกะกับปอมเนาะซึ่งเป็นอาหารฤดูแล้งพี่น้องสุดยอดเลยเนาะบ่าวสอนสิไปต่ออีกตลาดหนึ่งตลาดบ้านปลาไหลอยู่ทางลุ่มตลาดดงหมากไฟนี่พี่น้องเลยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาพอนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี